สื่อดังในประเทศอังกฤษอย่าง เดอะ มิร์เรอร์ ครับได้ออกมารายงานข่าวว่าทีมงานผู้ตัดสินของพรีเมียร์ลีกเตรียมที่จะใส่เสื้อยืดเรียกร้องความเคารพและหยุดการบูลลี่ระหว่างการอบอุ่นร่างกายก่อนที่เกมสุดสัปดาห์นี้จะเริ่มต้นขึ้นครับ โดยนอกจากการที่กรรมการครับจะใส่เสื้อยืดเรียกร้องความเคารพในเกมลีกสูงสุดณประจำสัปดาห์นี้แล้วครับผู้ตัดสินครับยังได้เข้าร่วมแคมเปญที่มีชื่อว่า REFspect ในรอบชิง อี เอฟ แอล Trophy ที่สนามเวมบลีย์ในวันอาทิตย์นี้อีกด้วย ซึ่งว่ากันว่าโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเหล่าบรรดาสโมสร สมาคมนักเตะ เอฟ เอ และ PGMOL เพื่อที่จะเป็นการรณรงค์ให้เคารพผู้ตัดสินทุกระดับ โดยบนเสื้อยืดครับจะเขียนข้อความที่ว่า อย่าเป็นคนบูลลี่ จงเป็นเพื่อน อย่าเหยียดเชื้อชาติ มันไม่ช่วยอะไร อย่าหยามเกียรติหรือก้าวร้าว การแสดงความเคารพคือเรื่องที่น่าประทับใจกว่า ซึ่งก่อนหน้านี้ครับทางด้านของไมเคิล โอลิเวอร์ผู้ตัดสินระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกได้ตัดสินเกมและไม่เป็นที่พอใจของแฟนบอลจนโดนขู่ฆ่าขณะที่ผู้ตัดสินระดับลีกรองของแดนผู้ดีก็ยังโดนถากถางและข่มขู่เป็นเรื่องปกติ และทางด้านของมัลคอมลีเจ้าของโครงการดังกล่าวครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ว่าผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกคือแบบอย่างหากเยาวชนเห็นพวกเขารุมใส่ผู้ตัดสินมันจะสร้างตัวอย่างแบบไหนพฤติกรรมเหล่านั้นกลับมาอีกครั้งในซีซั่นนี้เราต้องการใช้โครงการเพื่อเน้นย้ำถึงปัญหาคุณจะได้เห็นในพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้ว่าผู้ตัดสินจะใส่เสื้อของเราเรากำลังสนับสนุนให้ผู้ถ่ายทอดสดพูดถึงโครงการในแบบที่ชาญฉลาดลักษณะเดียวกับโครงการต่อต้านการเหยียดเชื้อชาติด้วยตอนเหล่าผู้ตัดสินใส่เสื้อแบบนี้ในลีกรอง เราเห็นผลอย่างแท้จริงเพราะแฟนบอลผู้เล่นและผู้จัดการทีมจะได้อ่านข้อความและนำไปคิดและทำความเข้าใจในความเคารพ มัลคอมลีกล่าว ต้องมารอดูครับว่าสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงนี้เป็นสัปดาห์แรกที่ผู้ตัดสินในพรีเมียร์ลีกจะสวมเสื้อดังกล่าวและก็ต้องมาดูกระแสตอบรับอีกทีครับว่าในท้ายที่สุดมันจะได้กระแสตอบรับที่ดีหรือไม่ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ